ค่ะ ออมเพิ่งเพิ่งครบรอบไปใช่ปะ
เกมนี้ความเหนื่อยความยากความลำบากจะตกกับสิงโต
สามสองหนึ่งอ่ะ พูดถึงวันครบรอบนิดนึงเป็นยังไงบ้างเข้าปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
เราจะเล่นเกมกันนะครับ สิงโตจะต้องเล่นกับแฟนคลับทั้งหมดเลยนะครับ
ปีที่ห้าแล้วค่ะ
คนละหนึ่งรอบ
เออ happy มาก
คือแข่งกับแฟนๆเหรอครับหรือว่า
ก็ happy ค่ะแต่ว่าเหมือนเราไปเที่ยวอังกฤษกับ
คือหน้าที่ของเรานะครับสิงโตเนี่ยจะต้องใบ้นะครับโดยพี่เจมามีคำใบ้ให้
กับครอบครัวของพี่แอมอะค่ะ
คำ
เออ
ก็ใช้
ใบ้อย่างเช่น
moment จริง
นก
ๆ ไม่ได้อยู่กันสองคนนะเราก็อยู่กับครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิงโตจะต้องทำท่ายังไงก็ได้ที่ให้ไม่รู้ให้เขารู้ว่ามันคือนกแต่ห้ามพูดคำว่านก
แต่ทุกๆปีคือพี่แอมก็ขยันหาแบบว่าพาให้เราแบบว่าเหมือนแบบ
คุณจะใส่ sound effect ก็ได้กระพือปีกก็ได้
คล้ายๆเหมือนเติมเติมความรักเหมือนกันเนาะให้ไปเที่ยวเปิดหูเปิด
แต่ห้ามพูดว่าสัตว์ปีกไม่ได้
อ่า
ตาตลอด
อะไรก็ตามที่เป็นภาษาในการสื่อสารไม่ได้
เป็นคอนเซปต์หรือยังไงคะออม
ใช้
แฟน
ก็คือ timing
เสียงได้อย่างเดียว
ใช้เสียงได้จิ๊บจิ๊บอะไรก็ได้
คือเราถ่ายซีรีส์เรื่อง Finding the Rainbow เนี่ยแหละค่ะ
ท่าทางได้
จบพอดี
ท่าทางได้เอาให้ชัดนะครับ
แล้วก็เอ่อพี่แอมเขาก็ชวนไปเที่ยวกับที่บ้านเขาแล้วก็
แฟนคลับจะมีเวลาสามสิบวินาที
เออ
ในสามสิบวินาทีนี้ใครตอบได้เยอะสุด
โอเคเราว่างแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นผู้ชนะไป น้อยกว่านั้นถือว่าแพ้อ่า
แล้วเป็นยังไงเลย เอาสิ
อะไรนะ
ใครเล่นก่อนใครเล่นก่อน
ถามสิ อ่ะแล้วครั้งนี้มันไม่ได้มีเขาเรียกว่าความรักไม่คือมันไม่ได้มีอะไรพิเศษใช่ไหมสำหรับทริปนี้เพราะว่ามีครอบครัวไปด้วยถูกไหม
ใครเล่นก่อน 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 เรียงตามนี้เลยคุณโอก่อนเลย มาฮะ
ก็พิเศษนะออมว่าก็มีพิ
เชิญพี่สิงโตด้านนี้เลยครับ
ความพิเศษก็คือเหมือนเราได้อยู่กับครอบครัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สิงโตจะเหนื่อยหน่อยนะครับผม
คุณพ่อคุณแม่เขาพยายามเพราะว่าโอเคเขาเรียกว่าเอ็นดูเรา
ถนัดมากเหรอเกมอะไรแบบเนี้ย
เกมนี้นะฮะสามสิบนาทีครับทีมงานเตรียมจับเวลานะครับ
ค่ะก็ ด้วยความที่เราก็ผูกพันแล้วก็เหมือนไปมาหาสู่กันห้าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นาฬิกาของเราครับเทียบจากกองทัพเรือไทยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนนะฮะไม่มีฮะ
กลายว่ากลืนเป็นลูกสาวเขาไปหรือยังคะตอนนี้
เอาละ
<laughs> ก็ฝากเนื้อฝากตัว <chuckles> กันหน่อยนะค่ะก็
รู้แล้วตอบนะครับรู้แล้วตอบนะครับ
มีมีคุณแม่มีน้องสาวของพี่แอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
สิงโตพร้อม คุณโอพร้อม
หลานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมี
พร้อมค่ะ
คำใบ้แรก
มีพี่น้องคุณ
เออถามมาถามพร้อมกัน
จับเวลาครับมาครับ
ญาติญาติคุณแอมอะไรเงี้ยมาแบบแนะนำมาอุ้ย
หก
กบผ่านครับไปต่อครับ
ต้องแบบ เทคนิคอยู่บ้านนี้อะไรเงี้ยมีไหมมีไหม
เวลานาฬิกา
เริ่มมีหรือยัง
นาฬิกาผ่านครับ
ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าจริงๆเอ่อ
เออ
โหเก่งด้วย
ที่บ้านเขาสบายๆ
อ่า
คือเหมือนเวลาที่จะมาแนะนำเทคนิคเนี้ยมันก็ดูไม่สบายใช่ไหม
สเก็ต ไม่ใช่
เออ
คือทุกอย่างมันก็สบายๆเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ข้ามได้นะข้ามได้เปล่า
ข้ามค่ะ
ข้ามก่อน
แบบว่าแบบ แบบหลายคนอยากจะแบบนี่ไงถูก
ลิง
ผ่านครับ
ถูกที่แบบว่าแนะนำอุ้ยเราเตรียมตัวนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะ
ชาที่ใครชาที่ใครชาที่เธอนี่แหละ
ยิงปืน
ยิงปืนผ่านครับ
โอ้ยด้วยความเป็นสายชิลอะเนาะก็
อะไร
เออ
คือตอบอย่างเงี้ยมาห้าปีแล้ว
ผ่านมอง
ไม่ใช่
ด้วยความเป็นสายชิลแล้วพี่แอมเขาก็แบบ
หมดเวลาครับ อ่าไม่ได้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 ไม่เฉลยด้วยนะครับ
ทำงาน เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาแล้วคนต่อไปมา
นั่นแหละพอ
ออมอย่างห้าปีแล้วเราต้องแบบมีอะไรต้องปรับกันอีกไหมหรือว่ามันลงตัวไปหมดแล้วห้าปีแล้วอะไรเงี้ย
รวบรวมคะแนนไว้นะครับ โอ้สิงโตเก่งอ่ะ
เอ้ยผมจริงจังนะเกมแบบเนี้ยผม
โอ้ก็
เออคุณเก่ง
จริงจังมาก
จริงๆลงตัวนะคะสำหรับออมคือ
อ่ะ เมื่อกี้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 อันนี้อะไรอ่ะ
คือในความรู้สึกออมมันดูมากกว่านั้นอะ
อันนี้อันนี้จะบอกหมวดไหมครับ
ไม่บอก
มัน
ไม่มี
ครับ
มันดู
หมวด
ไม่มีหมวด
แบบไม่ได้
ไปเรื่อยครับผม
ไม่ได้เหมือนกุ๊กกิ๊ก
เป็นคำคำเลย เป็นคำคำเลยเห็นตัวอย่างแล้วเนาะ
แบบ แรกๆที่เจอมันมันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่า
เวลาพร้อมไหมครับ
เออมีอะไรให้คำแนะนำกันปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิงโตพร้อมไหมครับ สามสิบวินาทีเป็นของพวกคุณเชิญครับ
อะไรของแอมของแอมที่ตั้งแต่คบกันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนเนี้ย
ผ่านครับ
มันคือดีที่สุด
ที่ไม่ยอมเปลี่ยนอะไรดีที่สุดดีที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อยากรู้
ผ่านครับ
เรื่องเรื่องเรื่องอะไรคะ
ความความความเป็นคุณแอม
ความน่ารัก
เอ้ยผ่านครับโอ้เก่งว่ะ
ที่น่ารักที่ดีที่สุดตั้งแต่รู้จักเขามาคืออะไรคะ
อะไร
ก็
เอ้ยที่ผ่าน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 
น่ารักอ่อนโยนสุภาพอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่เขาไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะ
ผ่าน
คือจริงๆเหมือนที่ทุกคนเห็นเขาอะกับออมเขา
อืม
ไม่ผ่าน
ก็เป็นอย่างนั้นแหละอยู่บ้านคือเขาเป็นคนแบบ
อืม
พูดเพราะอะไรอย่างเงี้ยอ่อน
ผ่านเพราะมันเก่งอ่ะ
อ๋อ
โยนแบบ ไม่ใช่มุ้งมิ้งอะ
หมดเวลา
มันเป็นความแบบ ยังไงอะ
รอทีเดียวเลยครับว่าชนะหรือไม่แต่พี่ก็ได้
ซอฟต์ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาเขามีมุมแบบว่ามุ้งมิ้งใช่ไหม
ไปเยอะนะครับ พี่โคตรเก่งเลยนะครับพี่ทำงานอะไรครับผม
มุ้งมิ้งเวลาอยู่กับเรามุมจะไม่ใช่แบบว่ามาดธุรกิจนักธุรกิจแบบที่คนอื่นเห็นถูกไหม
พร้อมนะครับอาร์เจนตินาอ๋อไม่ใช่นะครับ
ยังไงดีอะ
ในนักฟุตบอลครับผม
แบบ พูดเพราะอะเราเราชอบคนพูดเพราะ
เอาละครับสิงโตพร้อมนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างรวดเร็วเวลาพร้อม
เขาขี้อ้อนไหมขี้อ้อนไหม
ไปครับ
ก็มีบ้างค่ะ <chuckles> แบบว่า
ผ่านครับ อะไรล่ะอะไรล่ะ
พี่อยากกินอันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบอ้อนให้เราสั่งให้
อะไรล่ะ อะไรล่ะมันจะมีต้องมีมันต้องมีอะไรด้วยล่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า
เออ
ข้ามไหมข้ามไหมข้ามไหม
เขาจะแบบเหมือนใช้แอป ไม่ค่อยได้ใช้แบบแอปพลิเคชันสั่งอาหาร
ผ่านครับ
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเพื่อนๆรอบตัวออกมาครับเพราะว่าพอพี่แอมพี่แอมเขาชอบแบบว่าคนพูดเพราะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเราได้มีโอกาสไปเจอเขาบ้างไหม
มีคำว่าวิ่งมีคำว่าวิ่ง มีคำว่าวิ่ง วิ่งอยู่ข้างหน้าวิ่งอะไร
เพื่อน ๆ ออมเหรอคะ โอ้เจอ
เออ
เจอหมดแล้วค่ะ
ผ่านข้ามก่อน
แล้วเพื่อนๆเกรงไหมแบบกลัวจะหลุด
กลัวจะหลุด
คำหยาบหรือใดๆอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
เพื่อนออมอะชอบเกร็งเขา ไม่รู้เป็นไร แรก ๆ ที่เจอ
เออ
ถูกต้อง
กันจะแบบมีความแบบ
หมดเวลา
เหมือนเกร็ง อะไรอย่างเงี้ย ออมก็บอก
เออ
"ไม่ ไม่ต้องเกร็ง จริง ๆ พี่ออมเป็นคนสนุกนะ"
อันนี้ยากอันนี้ยากจังอันนี้ยากจัง
อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนอาจจะกลัวหลุดคำหยาบเวลาคุย
อาจจะตื่นเต้นพี่นกครับ
ก็
กันอะไรอย่าง
เห็นแล้วใช่
ก็แบบว่า
งี้หรือเปล่า
ไหมครับ
เออมันอยู่กับเราเพลินไง
ต้องทำให้ได้นะครับเพราะว่าเบอร์สองเขามาแรงมากนะครับ
ก็พูดได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลย <chuckles>
นะฮะ
<laughs> เขาไม่
ใช่ไม่เป็นไรเลย
นอกจากกระดาษ
ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ไม่ได้
ขาวแล้วนะครับ
ตอนนั้นคุณ
เขาไม่ได้ซีเรียสเลยแต่ว่าแค่เนเชอร์เขาเขาเป็นแบบเหมือนคนสุภาพ
คนเปิดก็ขาวมากนะครับพร้อมไหมครับ คือไม่รู้ว่าไหนมือไหนกระดาษนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคุณแอมเขาก็เข้ากับเพื่อนเราได้ดีหรือเปล่า
พร้อมแล้ว สามสิบวิ ไปครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็
เออ
ก็เขาจริงๆ
ถูกต้อง
ออมว่าเขาเข้าได้ทุกคนเลย
อ่า
L L
ล่าสุดล่าสุดที่ซื้อคืออะไรนะ
อะไรนะ
ลูวิ่งปะ
ดังๆพี่
ลู
<chuckles>
ข้าม
วิ่ง
จำได้ด้วยเหรอ?
ลูวิ่งที่แบบเขาได้ใช้บ้างหรือยังเช็คได้เช็คบ้างหรือเปล่า
ออมก็ถามนะ เขาบอกว่าใช้ไป สอง ครั้งเอง
ข้ามอ่าข้าม
เออ
ตั้งแต่ซื้อให้วันเกิด
เองเลย
นี่ก็ผ่านมาจะเดือนหนึ่งแล้วหรือเปล่า
เออถูกครับ
เออ
ใช้ไป สองสาม ครั้งเองค่ะ
ถูกต้องมีคำว่ากล้องครับ
กลายเป็นอะไรกลายเป็นราวตากผ้า
กลายเป็นเราตักผ้าหรือยัง
กลายเป็น
โห
แขวนเสื้อผ้าแขวนกระเป๋าหรือยังไง
โหจะไปยังไงวะเนี่ย
คือออมว่าด้วยความที่แบบเขาอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อาการไม่ใช่อาการ
ทำงานกลับมาดึก
หมดเวลา
หรือเปล่า แล้วก็แบบเหนื่อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งก็ต้องทำงานเช
เออ
เอ้อ
า
พุ่งแหลมเธอจะใบ้ไงพุ่งแหลมอ่ะ
ก็เลยเหมือนอาทิตย์หนึ่งมีเวลาออกกำลังกายแค่แบบครั้งหนึ่งวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เขาก็ทำถูกแล้วถูกไหม
ใช่ ก็
ต้องต้องไปจี้ไหมว่า
L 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 คืออะไรครับ
พี่แอมวิ่งบ่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ย
แมวน้ำ
ก็บอกว่า
เพราะออมซื้อมาแพง
พี่ก็ไม่รู้ว่า L L คือแมวน้ำ
ใช่ คือแบบอุ๊ย ซื้อมาแพงนะ ต้องใช้บ้างนะ
อุ๋
เออ
แต่คือการ
งอุ๋งอุ๋งมันคือพยูน
การซื้อของขวัญให้เขาอะค่ะ มันค่อนข้างจะยาก
อืม เออ
ก็คิดหัวแตกเลยอะว่าจะซื้ออะไรดี
ขอโทษทีครับเรียนมาโง่ครับ
ก็
อุ๋งอุ๋งได้ทั้งคู่ใช่ไหมโบ๊ทโอเค
ปรึกษากับเพื่อน ๆว่า เฮ้ย เห็นว่าที่บ้านเขามีลู่วิ่งที่ใช้มาประมาณ
คุณกุ๊กมา คนสุดท้ายแล้วกุ๊ก
เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
คุณกุ๊กมาใกล้ๆแล้ว
เออ
นานมากค่ะ
ไม่อยากใกล้หรอ
เออคุ้มแล้วแหละ
ก็เลยแบบ
อย่าตกใจเขาที่เธอชอบเขา
เปลี่ยนเถอะ เราน่าอันเก่าน่าจะใช้คุ้มแล้วแหละ
ก็เลย
พร้อม
เออ
ซื้อใหม่ให้
แล้วนะ
ก็
เลย
สิบตัวพร้อมนะ
เลยแบบแต่เขาชอบมาก
พี่บอกว่า
ๆ ค่ะ คือเป็น
เออ
มาเลย
ของขวัญที่แบบ ออมเห็นตอนให้แล้วเขายิ้มแบบ
สามสองหนึ่งไปครับ
ชอบอะอืม
อืมพยายามเตือนเขาทุกวันไหมคะว่าแบบว่าออกกำลังกายยังอะไรเงี้ยทุกวันไหม
ทรีถูกต้องครับ
ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น ก็คือรู้แค่ว่าเขาจะมีเวลาแค่แบบ
น้อยหน่อย
เสาร์อาทิตย์
อะไร
อะไร
อ่
อ่ะอะไรอ่ะ
อย่างเงี้ย
าโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ออม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ออม
ได้